คือเก่าคือเดิมพี่น้องจ๋ามาอยู่บ้านพากันกินตำบักหุ่งมื้อละแปดครกกะบ่ค่ำหญิงเอ้ยมื้อนี้ก็สิมาตำซั่วหอยเชอรี่กินแบบจวดๆยามตอนเที่ยงจ้าตื่นเช้าแน่จ้ามื้อนี้ตื่นเจ็ดนาฬิกากะว่าเช้าพี่น้องออกมาถ่ายภาพบรรยากาศทงนาย่างมาแต่เฮือนสาวทมไปนอนห้องแอร์อยู่เฮือนสาวทมเฮือนเจ้าของนอนบ่ได้มันฮ้อนมันเอาละหญิงฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอาอีหลีจ้า สองสามมื้อมานี่ฝนบ่ตกเนาะค่ะเพราะว่างานแข่งเรือแดดใหม่แบบแผดเผาตกมายามตอนแลงก็บ่มีลมมีหยังฝนก็บ่ตกเนาะค่ะเลยนอนเฮือนบ่ได้ไปนอนห้องแอร์เฮือนสาวทมพู้นแล้วตื่นเช้ามาก็นัดเขานะเปาะมาเนาะค่ะมากินจุ่มกินซุ่มกันกินแล้วเราก็สิพากันไปเบิ่งงานแข่งเรือพุ่นแหละจ้าเพราะว่ามาบ้านก็ย้อนมาเบิ่งบุญแข่งเรือนี่แหละก็เลยสิพากันกินตำบักหุ่งแบบจวดจาดฟาดบึ้มแล้วจังสิเข้าไปเบิ่งงานแข่งเรือจ้าคือเก่าคือเดิมหญิงมาอยู่บ้านกินตำบักหุ่งมื้อละแปดครกก็บ่ค่ำยังว่า
ครกแรกเป็นตำบักหุ่งธรรมดาตำใส่เม็ดกระถินใส่ใบผักหอมเปเนาะจ้ะ
น้องฉันมันบ่กินผักดิหญิงแต่เวลามันตำบักหุ่งมันสิมักซอยใบผักหอมเปใส่น้ำร้อนๆจ้าแล้วก็ซื้อข้าวปุ้นมาเข่งนึงพากันเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นให้ละหญิงกินบ่หมดเนาะค่ะก็เลยสิเอามากินกับตำบักหุ่งย่านบ่พอกินดิหญิงเอ้ยถาดน้อยๆนี่ก็ได้ฉันว่าน้องฉันอยู่เป็นหยังคือตำหน่อยแท้น้องฉันมันสิโซฝีมือดามเทื่อย่านบ่พอกันกินฉันมาตำซั่วใส่หัวหอยเชอรี่อีกครกนึงบัดที่นี่หญิงเอ้ยกินแบบโพดโพไอ้เชฟเวงนี่เราก็เป็นจังนึงดิหญิงตำบักหุ่งตำข้าวปุ้นนี่เรามากมากแต่ว่าถ้าเราเห็นหน่อยๆเราสิบ่กินแล้วว่ากินบ่อิ่มสิกินเฮ็ดหยังแล้วว่าตำข้าวปุ้นแต่ละเทื่อต้องเฮ็ดผักกระโตกใหญ่ๆแบบนี้โลดจ้าเราเห็นหลายๆแล้วจังสิกล้ากินคันมาหน่อยแล้วสิจงไว้ให้ผู้หญิงกินซะเราว่าย่านบ่อิ่มเนาะค่ะพากันยวมกันยังเอ้ย สามสี่ คนกินตำบักหุ่งพวมเที่ยงเบิ่งแสงแดดบ้านเฮาโลดฉันก็งึดดิหญิงอยู่บ้านเฮามันฮ้อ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 นเอาสังกะสีกว่าอยู่กรุงเทพอีหลีดิอยู่กรุงเทพยามกลางเว้นบ่เปิดแอร์เปิดพัดลมยังว่าพออยู่ดิจ้ะแต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่โอ้ยบ่ได้อีหลีเด้อหญิงถ้าบ่มีแอร์ส้มกินแซวกินจุ่มกินซุ่มนานๆมาพบปะสังสรรค์กันเทื่อนึงหญิงเอ้ยก็บ่โดนดิแล้วเนาะนี่ฉันเมื่อบ้านอีหลีจ้ากลับบ้านนี่ตั้งแต่นั่งเครื่องนี่ห้าหกเทื่อแล้วลาพักร้อนได้หลายก็คือว่าหั่นแหละเนาะจ้าย้ายงานใหม่นู่ทางลาลาพักร้อนมีสิบสองวันบริษัทก็บังคับให้ลาจนครบสิบสองวันเนาะค่ะบ่คือเฮ็ดอยู่หม่องเก่าลายากลาเย็นสิลาแต่ละเทื่อหาขอมาอ้างมากาวเพื่อสิลาได้ตั้งแต่ย้ายงานมาใหม่นี่รู้สึกว่าเบาสมองบ่เป็นประสาทคืออยู่หม่องเฮ็ดงานเก่าแล้วจ้ามามามาแซ่บๆนำกันพี่น้องน้องฉันก้อยหมักเหมาน้ำใจหญิงคุกๆพริกเกลือน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็ผงนัวเนาะค่ะในถ้วยหั่นเป็นหมักเหมามาปีนี้งานบุญแข่งเรือแล้วก็ได้กินหมักเหมาน้ำจ้าหมักเหมากำลังออกได้เมื่อลงกรุงเทพอยู่ตั้งว่าหลายสิเอาไปฝากพี่ก้อยน้ำอยู่แล้วมักกินแห้งหมักเหมานี่ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เอามาฝากช่องสลัดผ้าเพิ่นเพิ่นเอาหมักเหมามาฝากถุงบากใหญ่นึงพอดีได้หิวลงมากินกรุงเทพหญิงเอ้ยกินกันหลายคนกินจุ่มกินซุ่มเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมาเด้อมากินน้ำฉันแซ่บๆพากันกินข้าวปุ้นมื้อนี้เหมือนวังครึ่งกิโลนี่แหละโพดโพเบิ่งการหยิบหัวข้าวปุ้นลงในถาดตำบักหุ่งแต่ละเทื่อโลดจ้าตำมาประชันกันเลยจ้าสองโคกสามโคกจวดมันลงไป
กิน จะคอกว่าไปย่างตลาดมันอากาศมื้อนั้นเนาะหญิงแนวที่ฉันขาดบ่ได้นี่ก็สิเป็นมะเขือเทศกับมะเผ็ดเด้อแม่ฉันบอกเม็ดกระถินบ่ต้องซื้อมาเด้อปอกแช่ซองฟิตไว้ให้ในตู้เย็นแล้วก็ซื้อเครื่องมาเตรียมไว้ตำบักหุ่งผักกันจงกันจองบ่ให้ขาดมะเขือเทศมะเผ็ดซื้อมาอย่างละโลเลยจ้าบอกว่าพากันกินตำบักหุ่งมื้อละแปดโคกนี่แหละคันมาบ้านก็คือว่าหั่นแหละเนาะจ้ะทุกคนมาบ้านมันมีหมู่มีพวกนู่ทางอยากนู่ทางกินกินได้กินดีอีหลีดีหญิงอันนี้แค่สุดวัยรุ่นนี่นี่จักน้อยผู้เฒ่าเพิ่นมาก็ตำอีกเป็นโคกสองโคกพุ่นเลยจ้าจังสอดค่ะมาบ้านยามฝนบ่อืดบ่อยากแนวกินเด้อค่ะผลไม้ผลไม้ปูนงปูนามังหอยเชอรี่สาวทมก็สั่งไว้ท่าแ
สามสี่ กิโลพุ้นจ้า กินอยู่บ้านบ่หมดดอก สิได้เอาลงไปตำกินอยู่กรุงเทพฯนำพู้นแหละ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี รอติดตามเด้อจ้า สิตำหอยเชอรี่ปันกินแซ่บๆ บ่ตำกะก้อย บ่ก้อยกะสิผัดกะเพรานี่แหละจ้า เมนูหอยเชอรี่เฮายาวไปยาวไปเลยแหละพี่น้องเอ้ย ก้อยใส่หมากถั่วก็คือสิแซ่บเนาะจ้า ถ้าบ่ตำใส่หมากหุ่งก็ได้
เมือบ้านสี่ห้ามื้อติดนอนเว็นหญิง
สองสามทุ่มก็ง่วงเหงาหาวนอนแล้วอยู่กรุงเทพฯ ตอนนี้ฉันพากย์เสียงอยู่สี่ทุ่ม ตาฉันก็สิปิดพร้อม ง่วงนอนอีหลี สิพยายามปรับเปลี่ยนร่างกายให้มันนอนหลับแต่เว็นหญิง ตื่นขึ้นมารู้สึกบ่สดบ่ชื่น นอนบ่พอบ่หรือจั่งใด ยังว่าช่วงนี้หรือเฒ่า ย้านเอียงมาทางฝั่งเฒ่าพี้หลายกว่า ตกมาปีนี้มีแต่ไข้มีแต่โซหญิงเอ้ย เป็นตาหน่ายคัก
มื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ ขอตัวลาไปก่อน มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้ละเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องน้อยๆช่องนี้ของเฮา สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี คนใดอยากได้สินค้าอีหยัง เฮาก็ปักพิกัดไว้ ไปกดเอาในตะกร้าต่อๆเด้อค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า